โอ้โห เลือกคนนี้เลือกคนนี้
มาในชุดสูทลายสกอตจ้ะ
หล่อที่สุดน้องภูมิ
จ้ะท่านที่สองนะฮะคุณพิ้งค์พลอย - ปภาวดีชาญสมร
น้องพิงพลอยค่ะ
โอ้ ย
สวยมากวันนี้ฟาดมาก
เพรียวมากฟาดมาก
ลุคนี้ฟาดมากพิงพลอย
จ้ะ
ต่อมานะคะ น้องโหนค่ะ ธนากรศรีบรรจงค่ะ แหม
คุณคะ
ไม่ได้เลยนะเราอะ
มีมุกตลอดนะคะ
เราจะต้องหานะแม้ละครตอนนี้จะดราม่าอยู่ก็ตามนะ
โอ้โหนะฮะ
ต่อมาค่ะโหสายฟาด
จ้ะ
น้องกุ๊กกิ๊ก กชกรส่งแสงเติมค่ะ โอ้ยจิกที่สุดเลยจิกที่สุด น้องๆต้องมาอัดฝีมือกับพี่กุ๊กกิ๊กด้วย
นี่
อีกหนึ่งท่านนะคะ น้องภูมิ เกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ค่ะ โอ้ยยิ้มหวานอ่ะ ละลายอ่ะ
โอ้ โหเห็นไหม นี่นะฮะน้องภูมิ
ค่ะ
นะครับซึ่งรุ่นพี่นักแสดงทั้ง 5 ท่านนะฮะได้เตรียมบทบาทจากละครเนี่ยมาร่วมแสดงกับน้องๆทั้ง 23 คนเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยจะเรียงลำดับการแสดงของน้องๆตามหมายเลขนะครับโดยสลับชายหญิงครับ
ใช่ค่ะ น้องๆเนี่ยจะว่าไปเขาก็พอทราบนะคะว่าบทเนี่ยบทบาทมีอะไรบ้างและจะต้องแสดงร่วมกับพี่ๆนักแสดง
จ้ะ